บทที่ 78 เซเดอคอน ถ้าตอนเย็นพวกคุณหิวคุณจะทำอย่างไรครับ ผมถามระหว่างที่เรากำลังเดินกลับไปที่ห้อง ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยหิวกันหรอกครับ เพราะพวกเราไม่ค่อยได้ออกแรงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหิวจริงๆ บนยอดเขานี้ก็จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่ มันเป็นผลไม้พิเศษที่มีเฉพาะข้างบนนี้เท่านั้น บางครั้งพวกเราก็จะไปเก็บไปมอบให้กับคนที่นำอาหารมาบริการเรา ซึ่งพวกเขาก็จะดีใจมาก และนำกลับไปแบ่งกันกินตามแต่จำนวนที่เขาได้รับไป มันคือผลไม้อะไรหรือครับ ลักษณะลำต้นของเขาจะเป็นพุ่มเตี้ยๆโปร่งๆ มีใบเป็นเส้นเล็กๆ ลำต้นสูงประมาณแค่1 เมตร และเป็นต้นไม้ที่โตช้ามาก แม้บางต้นจะมีอายุเป็นพันๆปีก็ยังสูงไม่ถึง1 เมตร ผลของมันจะมีลักษณะกลมโตขนาดประมาณ 1-10 เซนติเมตร มีผิวสีเหลืองทองสุกใส ความพิเศษของผลไม้นี้คือจะเรืองแสงในตอนกลางคืน ถ้าเราไปเก็บตอนมืดจะเห็นมันได้ง่ายกว่า ยิ่งลูกที่แก่จัดจะยิ่งเรืองแสง เราชอบเก็บไปฝากพวกชาวเมืองในตอนเช้า แปลกประหลาดจังเลยนะครับ มันชื่อว่าอะไรครับ เราเรียกมันว่าเซเดอคอนครับ แปลว่าผลไม้แห่งการทะเลาะ ยังไงนะครับ ทำไมถึงเรียกมันอย่างนั้นล่ะครับ ผมถาม เจ้าเซเดอคอนนี้จะมีสีเหลืองทองสุก และเรืองแสงเฉพาะเวลาที่มันอยู่บนต้นเท่านั้น เมื่อไหร่ที่มันหลุดออกจากต้น ความเรืองแสงนั้นก็จะหมดไปทันที เมื่อเก็บมาวันแรกมันจะยังคงเป็นสีเหลืองทองอยู่ รสชาติในวันแรกจะอมเปรี้ยว อมหวาน คล้ายกับ ดุนยา หรือที่พวกคุณเรียกว่าฝรั่ง แต่เมื่อผ่านไป 24 ชั่วโมง หรือเริ่มเข้าวันที่2 สีของมันจะค่อยๆ กลายเป็นสีส้ม รสชาติจะมีความหวานมากขึ้น และมีกลิ่นคล้ายกับสุมีนาหรือมะม่วง วันที่3 มันจะกลายเป็นสีแดงอมชมพู มีรสชาติหวาน มีกลิ่นหอมคล้ายสตรอเบอรี่ วันที่4 มันจะมีสีแดงสด รสชาติและกลิ่นจะเหมือนองุ่น วันที่5 สีจะเข้มขึ้นเป็นสีม่วง รสชาติและกลิ่นจะเหมือนลิ้นจี่ วันที่6 จะกลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม รสชาติและกลิ่นจะเหมือนสวรส วันที่7 มันจะกลายเป็นสีดำ รสชาติและกลิ่นจะเหมือนกับอินทผลัมแห้ง ส่วนวันที่8 ผิวของมันจะกลายเป็นสีขาวโพลน สีขาว ที่ขาวเพราะมันจะมีฝ้าขาวๆมาพอกอยู่ด้านนอก รสชาติและกลิ่นในวันที่ 8 นี้ จะเหมือนกับทุเรียน และเมื่อถึงวันที่ 9 ผิวของมันจะมีความโปร่งแสงมากขึ้น ข้างในจะเริ่มกลายเป็นน้ำสีม่วงๆ เราสามารถปริมันออกมาดื่มได้ รสชาติจะมีความเป็นแอลกอฮอล์นิดๆ เหมือนดื่มไวน์ผลไม้ และถ้าเก็บเลยมาถึงวันที่ 10 12 ผิวของมันจะใสขึ้น น้ำที่อยู่ข้างในก็ใสขึ้น และช่วงนี้นี่เองที่มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มมึนเมาที่มีรสชาติเยี่ยมที่สุด มีผลไม้ที่พิสดารอย่างนี้ด้วยหรือครับ ครับ ชาวเมืองบางคนยังไม่เคยได้กินผลไม้นี้เลย เนื่องจากมันไม่ได้ขึ้นอยู่ทั่วๆไป มันจะขึ้นเฉพาะพื้นที่ที่มีความสูงระดับนี้เท่านั้น ซึ่งภูมิประเทศแถบนี้เกือบทั้งหมดจะเป็นแค่ภูเขาเตี้ยๆ มีเพียงเขาลูกนี้เท่านั้นในฝั่งตะวันออกที่สูงพอที่มันจะขึ้นได้ แต่ละคนที่เคยลองกินผลไม้ชนิดนี้ก็จะได้รับประสบการณ์ของรสชาติที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้มันไปในวันไหน บางคนกินแล้วบอกอย่างหนึ่ง บางคนก็บอกอีกอย่างหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อใครคนใดได้กินมันตอนที่มันสุกเต็มที่ หรือตอนที่มันกลายเป็นเครื่องดื่มมึนเมา เขาจะขาดสติไปหลายวัน ซึ่งช่วงเวลานั้นเองที่คนคนนั้นจะเที่ยวไปทะเลาะกับคนพวกเราจึงจะเที่ยวไปทะเลาะกับคนพวกเราจึงเรียกผลไม้นี้ว่าเซเดอคอน หรือผลไม้แห่งการทะเลาะ เราสามคนเดินย่อยอาหารคุยกันเพลินๆ ระหว่างทางกลับมายังอาคารที่รุทรรออยู่ แต่เมื่อใกล้จะถึงผมสังเกตเห็นว่าภายในห้องที่เขาอยู่นั้น มีแสงสว่างคล้ายกับแสงของยานบิน ลอดออกมาทางหน้าต่าง แสงอะไรครับ ผมหันไปถามทั้งสองคน อ้อ ท่านรุทรกำลังส่งกระแสจิตไปประชุมกับคณะทำงานในที่ห่างไกลมากๆอยู่ครับ และตอนนี้ก็ไม่มีที่ใดในจักรวาลที่จะมีเรื่องวุ่นวายเท่ากับดาวโลกไกอาของคุณอีกแล้ว เฮฟเฟพูด ผมตรวจดูแล้วครับ เขากำลังสื่อสารกับรูปธรรมที่ประจำการอยู่ที่ดาวโลกไกอาจริงๆ คือทางนั้นกำลังรายงานสถานการณ์ และท่านรุทรก็กำลังให้คำปรึกษาถึงแผนการต่างๆ เกี่ยวกับโลกของคุณอยู่นะครับ ฟีทัศบอก แล้วทำไมถึงมีแสงสว่างล่ะครับ ผมถาม ชุดที่พวกเราสวมใส่อยู่ทั้งเสื้อคลุมและหมวกนี้จะทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาของการสื่อสารซึ่งจะคล้ายกับปฏิกิริยาของยานบิน เพียงแต่เป็นคนละวัตถุประสงค์กันเท่านั้น คือเมื่อมันเกิดคลื่นความถี่สูงๆมากๆ สสารเหล่านั้นก็จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา ซึ่งปรากฏการณ์ที่คุณเห็นนี้คือ ภาพมายาของมันครับ ปรากฏการณ์แบบนี้จะเกิดเฉพาะเวลาที่ต้องการสื่อกับคนจำนวนมากพร้อมๆกันเท่านั้น หากสื่อกัน 1 ต่อ 1 จะไม่เป็นครับ เฮฟเฟอธิบาย พวกเราสามคนจึงยืนคอยอยู่ด้านนอกสักพักหนึ่ง จากนั้นแสงภายในห้องก็ค่อยๆหรี่ลงจนดับไป ท่านบรูทอนหยุดการสื่อแล้วครับ เราเข้าไปกันได้แล้ว ฟรีทัสพูด เมื่อเข้าไปในห้องผมเห็นบรูทอนนั่งบนเก้าอี้ตัวใหญ่ เขายังอยู่ในท่าหลับตา พวกเราค่อยๆทยอยเข้าไปนั่งที่ฝั่งตรงข้ามอย่างเงียบๆ ท่านบรูทอนครับ เกิดอะไรขึ้นหรือครับ ผมกระซิบถามเบาๆ หลังจากที่เห็นว่าเขากำลังค่อยๆลืมตา